สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่ อะไรไม่รู้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ so sad นะครับ คนอื่นเขาไปวันตรุษจีนกันยังมีความสุขนะครับ วันไหว้ของเขา แต่วันนี้เป็นวันที่กูเศร้ามากเพราะคอมกูพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับโน้ตบุ๊ก ซิ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะในวันนี้นะครับ มันซิ่งตรงที่ว่ากูไม่สามารถเปิดหน้าจอขึ้นมาเป็นวิดีโอได้แล้วนะครับ มันขึ้นไอ้ขีดขีดนี้นะครับ โอ้โหยังเศร้า นะครับ แล้วดูฮะ คีย์บอร์ดคือแบบ มันก็เริ่มแบบไม่ค่อยดีแล้วนะเพราะผมกดแรงมากนะครับ จนปุ่มตัว J หลุดเมื่อก่อนมันใช้ DFJK มันหลุดนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดใหม่นะ คอมแม่งมาพังเลยวันนี้วะ ผมเพิ่งอัดคลิปด้วยนะเพิ่งอัดเสร็จตัดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมจะลงด้วยนะครับ แล้วมันพัง นะครับ เดี๋ยวกูเปิดให้ดู นะครับ นี่ใส่เสื้อสีม่วงนะครับ นี่คือโลโก้แหละปุ๊บ มันขึ้นไอ้เฮียนี่ พังเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โน้ตบุ๊กสุด ตึงนี่ใช้มาอย่างยาวนาน นะครับทำคลิปมาตั้งแต่นอนเซนเลยมั้ง นะครับ FNF นะครับ mod นอนเซนนะครับ เมื่อ ปีที่แล้วนะครับนะฮะปีที่แล้วนะครับเกือบจะ2 ปีเลยเครื่องนี้ นะครับ พังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหมันพังเพราะอะไรนะไม่รู้นะมันจะใช้เยอะเกินไป AFK เกม ทำคลิปตัดต่อนะครับ ลงช่องนะครับ แล้วมันถึงขีดจำกัดของมันแล้วนะครับ มันก็เลย ขึ้นลักษณะนี้นะครับ โอ้โหพังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรุ่นนี้นี่ด้วยนะ มันมองดูดีมากเลยนะ ใช้งานที่ดีนะ ตัดคลิปอะไรใช้ได้เลยนะผมชอบนะครับ แต่มันมาพังเพราะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเพราะสภาพอากาศในห้องในมั้งนะฮะ ในห้องมันร้อนนะครับ แล้วแม่งดับบ่อยนะครับ ผมว่าอย่างนั้นนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คอมก็สิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาประกาศแค่นี้ว่า ถ้าผมไม่ลงคลิปรายวันไม่ต้องแปลกใจนะครับ คอมกูพังนะครับ นี่ฮะคุณอาจจะได้เห็นผมเล่นเวอร์ชันมือถือแน่นอนนะ Funky Friday หรือเกียร์อะไรพวกเนี้ย นะครับ แต่ไม่รู้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ bye